สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่ที่เต็นท์วินัยออโต้คาร์กันนะครับผม ISUZU NLR ร้อยสามสิบ Super Common Rail นะครับผม คันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แต่งกระจังหน้าโครเมียมให้นะครับ ก็เป็นตัวครบรอบ หกสิบ ปีของ ISUZU ด้วยนะครับผม คันนี้ผมลงกระทะผ่าทั้ง สี่ ล้อยางดีทั้ง สี่ เส้นให้เรียบร้อยนะครับ เอ่อมาพร้อมกับกระบะคาร์โก้เปิดได้ สาม ด้านนะครับผมยาวสามเมตรสิบนะครับผมกระบะค่อนข้างลงตัวเลยนะครับกำลังพอดีพอเหมาะของ สี่ ล้อเลยนะครับ ป้ายนะครับผมเป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลาใบขับขี่บุคคลธรรมดาสามารถขับขี่ได้นะครับผม ก็เข้าออกนอกเมืองได้สะดวกสบายนะครับ ส่วนลูกค้าคนไหนนะครับ ที่ไม่อยากได้กระบะอยากได้เป็นตู้แห้งนะครับ หรือว่ากระบะยาวสามเมตรห้าสิบกระบะเหล็กอะไรพวกนี้สามารถสลับปรับเปลี่ยนได้นะครับผมหรือว่าสร้างโครงสร้างคอกอะไรอย่างนี้บอกเราได้หมดครับ เราสลับปรับเปลี่ยนให้ลูกค้าได้นะครับ ส่วนตัวรถนะครับ เราปรับปรุงอยู่ในสภาพสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างนะครับ เช็คระบบเบรกนะครับ ผมก็ทำให้ลูกค้าหมดแล้ว ลูกค้าก็สามารถเอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับพอพามาชมภายในกันดีกว่าครับ ก็เบาะเบอะฝ้านะครับ ผมแผงประตูคอนโซลนะครับ บอกเลยว่าสวยกิ๊บทุกจุดนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมแอร์วิทยุระบบไฟใช้ได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องเดินนิ่มๆ สไตล์ common rail ของเขาเลยนะครับผมก็ย้ำอีกทีครับ คันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากๆ เดี๋ยวพามาชมภายในเครื่องยนต์ดีกว่าครับ เครื่องใสๆอย่างนี้เลยนะครับผมสติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบนะครับคัสซีแห้งๆนะครับผม ก็แหนบยังเป็นแหนบเดิมโรงงานโรงงานอยู่เลยนะครับ ยังไม่เคยเสริมแหนบครับผม ก็ทางร้านเรามีรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้ลูกค้าด้วยรับประกันหนึ่งเดือนนะครับผม แล้วก็ทางร้านเราก็มีการันตีนะครับผมชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำรถจมน้ำนะครับ เราไม่เอามาขายเด็ดขาดอยู่แล้วครับ ถ้าเจอผมคืนจำนวนเต็มเลยครับผม ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังหารถสี่ล้อจัมโบ้หาใช้งานอยู่นะครับผมทางเต็นท์เรามีให้เลือกมากมายหลายคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้แห้ง กระบะยาวคอกสามเมตรห้าสิบกระบะเหล็กนะครับ กระบะท้ายลิฟต์เรามีให้เลือกหมดเลยนะครับ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่นิมิตใหม่ สามสิบแปด นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดจะเป็นคอกสามเมตรห้าหรือตู้แห้งได้หมดเลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ฝากคันนี้ไปด้วยครับผม หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ